ค่ะ ในส่วนของคลิปนี้นะคะ เราจะทำใบเสร็จซื้อกันค่ะ กดไปที่ขีดสามขีดเหมือนเดิมนะคะ เลื่อนไปยังระบบซื้อค่ะ กดที่ใบเสร็จซื้อนะคะ โดยก่อนที่เราจะทำใบเสร็จซื้อนะคะ เราจะต้องมี invoice ซื้อเชื่อก่อนค่ะ ซึ่งเราได้ทำไว้แล้วในคลิปที่แล้วนะคะ เราจะกดบวกเอกสารค่ะ นี่นะคะ เราจะอ้างอิง invoice ใบซื้อเชื่อนะคะ เราจะกดที่รูปนิ้วมือค่ะ นี่นะคะ คือใบนี้ค่ะ ก็จะเป็นรายการที่เราซื้อไว้นะคะ เราจะตรวจสอบข้อมูลความถูกต้องค่ะ ในส่วนใบเสร็จซื้อนะคะ เราสามารถใส่ส่วนลดเงินสดได้ค่ะ ในที่นี้เราจะลองใส่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นยอดสุทธิ หนึ่งร้อยสี่สิบแปดจุดห้าศูนย์ ค่ะ ตรงนี้จะเป็นติ๊กเงินสดนะคะ เท่านี้ก็จะเสร็จแล้วค่ะ เราจะกดติ๊กถูกนะคะ เราก็จะได้ใบเสร็จซื้อ